เมื่อวิทยาลัยย้ายออกไปแล้ว ก็ใช้อาคารเรียนเป็นประโยชน์ของวัด เช่นเป็นหอประชุมพระเทพศิลวิสุทธิ์ และห้องสมุดพระเทพศิลวิสุทธิ์ อย่างไรก็ตามถาวรวัตถุทั้งหลายที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่สร้างและปรับปรุงในสมัยพระธรรมรัตนวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดราชสิทธารามรูปปัจจุบัน ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะเขตบางกอกใหญ่ทั้งสิ้น วัดราชสิทธาราม ราชวรวิหารอันกว้างใหญ่นี้ จัดเป็นแหล่งศึกษาอันยิ่งใหญ่ไม่แพ้วัดใหญ่อื่นๆ คือนอกจากจะมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม สอนทั้งธรรมและบาลีแล้ว ยังมีโรงเรียนภาษาไทยด้วย นั่นคือโรงเรียนวัดราชสิทธาราม ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัด บนเนื้อที่ประมาณสองไร่ ตั้งมานานมากตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลเจริญพาส แรกเริ่มใช้ศาลาการประเรียนเป็นที่เล่าเรียน สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาย้ายสังกัดเป็นสังกัดเทศบาลนครธนบุรี และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาลแปด วัดราชสิทธาราม ปัจจุบันโอนสังกัดมาอยู่ในกรุงเทพมหานคร และใช้ชื่อว่าโรงเรียนวัดราชสิทธาราม สังกัดสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ขณะนี้โรงเรียนวัดราชสิทธาราม มีอาคารเรียนที่สวยงาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงประถมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนสหศึกษา มีจำนวนนักเรียนชายหญิงทั้งสิ้นกว่า แปดร้อย คน มีครูบุคลากรเกือบ หกสิบ คน หน้าที่สำคัญของครูอาจารย์ นอกจากการสอนก็คือ การดูแลนักเรียนตั้งแต่ชั้นปฐมวัย ไปจนถึงชั้นเด็กโต โดยมีกิจกรรมเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์มากมาย เช่นการเข้าแถวก่อนเข้าห้องเรียนในตอนเช้า ร้องเพลงภูมิแผ่นดิน นวมินทร์มหาราชา และเพลงรักกันไว้เถิด ก่อนกลับบ้าน
โรงเรียนวัดราชสิทธาราม มีปรัชญาโรงเรียนนะคะ ซึ่งเน้นในเรื่องของจิตอาสา เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานดีเด่นของสำนักการศึกษามา สาม ปีซ้อน ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสมศในรอบที่ สาม ในระดับดีถึงดีมาก มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ ที่จะพัฒนานักเรียนเนี่ยให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพ เราเน้นนักเรียนที่เป็นคนดีเก่ง แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
เอาละครับ เต็มเหยียดกับเรื่องราวเกี่ยวกับวัดราชสิทธาราม